สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพากันไปแอ่วเหนือที่จังหวัดลำปาง ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ เป็นวันหยุดยาวของใครหลาย ๆ ท่าน หลาย ๆ ครอบครัวต่างพากันไปเที่ยวนะคะ ภาคเหนือเนี่ยถนนเขาจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม รายล้อมไปด้วยภูเขา ตอนนี้เรากำลังพาขึ้นมาเที่ยวที่วัดพระธาตุดอยพระฌานที่อำเภอแม่ทะนะคะ ซึ่งทางขึ้นเขาเนี่ยจะค่อนข้างชัน รถวิ่งสวนเลนไม่ได้ ทางวัดจึงต้องมีบริการรถรับส่งเพื่อบริการประชาชนนะคะ ค่าโดยสารก็แล้วแต่จิตศรัทธาเลยนะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ตามเข้าไปชมกันเลยค่ะ ทางเข้าด้านหน้ามีรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ส่วนองค์พระธาตุเป็นสีขาว ตรงบนยอดฉัตรเป็นสีทอง ตัววัดก่อสร้างด้วยศิลปะแบบล้านนาร่วมสมัยที่งดงามและอ่อนช้อย เดี๋ยวขอตัวไปไหว้องค์พระธาตุกันก่อนนะคะ
นี่ทางนี้ทางนี้ เดินไปเลย นู่นเห็นไหมวิวสวยมาก วิวสวยมาก ค่อยๆเดินนะ สวยไหมสวยไหม โบสถ์น่ะหนูไหมมีต้นโพด้วย
นักท่องเที่ยวที่จะมาชมแนะนำเป็นช่วงหน้าหนาวดีกว่านะคะ เพราะวัดตั้งอยู่บนยอดเขาจะมีสายหมอกที่สวยงาม และวิวทิวทัศน์ที่งดงาม บริเวณตัวอุโบสถโดดเด่นด้วยบันไดนาค รอบบริเวณวัดเปิดโล่ง มีจุดชมวิวทิวทัศน์ ตัวอำเภอแม่ทะนะคะ อำเภอใกล้เคียงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามบนยอดดอยสูง ถ้าเรามาในช่วงฤดูหนาวนะคะเพื่อนๆ ยามเช้า จะพบกับแสงสีทองอบอุ่น ส่องกระทบมายังสายหมอก บางๆที่อยู่ข้างล่าง จากนั้นเราเดินมาสักการะพระใหญ่ไดบุตซึ โดยจำลองบรรยากาศของความเป็นญี่ปุ่นมาไว้ ทั้งร้านกาแฟชื่อว่าดอยพระรีเฟรช ตกแต่งร้านโดยใช้โคมไฟสีแดงประดับ มีตุ๊กตาโตโตโร่ ผ่านร้านกาแฟจะเจอพระใหญ่ จำลองคล้ายกับวัดโคโตคุเมืองคามุระของญี่ปุ่น องค์พระขนาดใหญ่ประดับนั่งหน้าตัก 14 เมตร ด้านในเป็นเนื้อทองแดง องค์พระมีเนื้อออกสีเขียวฟ้า มีบันไดและราวบันไดสีแดง โดดเด่นทอดยาวไปถึงองค์พระ บริเวณทางขึ้นมีกระดิ่งให้เขียนขอพร แล้วแขวนไว้ยังจุดที่เตรียมไว้ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไปอีก ใครชอบถ่ายภาพแนะนำมาที่นี่เลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ